เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมจินดามณีชั้น แปด อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมในการติดตามความก้าวหน้าในการเตรียมการจัดงานมหกรรม หนึ่งร้อยสี่ ปี นวัตกรรมสร้างสรรค์สู่การยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับคณะกรรมการในฝ่ายต่างๆ เพื่อหารือร่วมกันในการติดตามความก้าวหน้าในการเตรียมงานของคณะกรรมการ โดยงานมหกรรมเทพสตรี หนึ่งร้อยสี่ ปี มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ภายในงานประกอบด้วยการจัดงานสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นิทรรศการผลงานการพัฒนาท้องถิ่น นิทรรศการและการสัมมนาการยกระดับคุณภาพการศึกษา การวิจัยและศิลปวัฒนธรรม การบรรยายพิเศษ การสัมมนาและการเสวนาทางวิชาการ กิจกรรม เอส ดี จี เครือข่ายราชภัฏเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน การประกวดในโครงการ และการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิศวกรสังคม กิจกรรม Open House ของทุกคณะและหน่วยงาน รวมถึงการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาด้วย